โอ้ คืออะไรครับเรามาดูกันฮะ เอาอะไรเข้ามากั้นครับ อ๋อคล้ายกับ ลูกระนาดนะเป็นตัวชะลอความเร็วหรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้เป็นสายไฟนะ อ๋อนะฮะนี่ฮะ ไม่ให้รถเหยียบสายไฟนะครับ เป็นสายอะไรครับพี่ตัวเนี้ย สายอินเทอร์เน็ตใช่ไหมต่อเข้าปั๊มเหรอหรือว่า
ทั้งหมดละแวกเนี้ยเลยครับ
ละแวกนี้ทั้งหมดเลย อ๋อ
มันต้องต่อขึ้นก่อนพี่
ครับ
นี่มันใช้ไม่ได้ครับ
เพราะว่า ครับให้ชาวบ้านเขาได้ใช้อินเทอร์เน็ตเนาะ แล้วตอนนี้ไฟฟ้าใช้ในหมู่บ้านใช้ได้ยังแถวๆเนี้ย
ไม่แน่ใจนะครับ
ไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าเราเดินสายรอไว้ก่อน ตอนนี้ เป็นสายอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ ไปตามดินก่อน นะครับก็คือนี่ฮะเดินไปอย่างเงี้ยฮะ ให้ชาวบ้านในละแวกนี้ได้ใช้ไฟฟ้ากันนะครับ ก็เป็นสายอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เนี่ยฮะ เจ้าที่อินเทอร์เน็ตนะ ได้เดินสายไปรอก่อนเพราะว่าให้ชาวบ้านแถวนี้นะครับซึ่งได้รับผลกระทบเนี่ย ได้ใช้อินเทอร์เน็ตก่อนนะครับก็คือเดินสายเดินสายใหม่ทั้งหมดเลยนะครับสายเก่าใช้ไม่ได้แล้วนะ นะฮะ แล้วก็ด้านโน้นนะครับนี่ฮะก็ได้เอา แท่นปูนนะ มากั้นไม่ให้เข้านะฮะยังไม่ให้เข้า แล้วก็ด้านนี้นะครับ ยังมี นี่ฮะที่ รถยนต์นะครับ ที่ติดอยู่ข้างในเห็นไหมฮะ ที่หลายคนบอกว่าได้กลิ่นนะ ซึ่งเมื่อคืนเจ้าที่กู้ภัยว่าได้กลิ่นแรงมากนะครับ แต่ตอนนี้กลิ่นไม่มีนะเอาสุนัขมาดมแล้วยังไม่ได้กลิ่นนะฮะ คงต้องรอรอบเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่ากลิ่นปริศนานี่คือกลิ่นอะไรนะครับ เอา รายงานสดจากจุดเกิดเหตุสะพานถล่มลาดกระบังล่าสุดวันนี้ ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คือวันนั้นเราก็มาพิสูจน์แล้วมาเดินสายไฟอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็ได้กลิ่น กลิ่นแรงไหม
ก็พอสมควรอยู่นะพี่
เหรอ กลิ่นแรงใช่ไหม
ครับ
แต่ทำไมวันนี้กลิ่นหาย คิดว่า เขาไม่ได้กลิ่น
ขออย่าให้มีเลยพี่
เออขออย่าให้มีแต่วันเรามาเดินสายไฟเราได้กลิ่นใช่ไหม นี่ฮะเจ้าที่อินเทอร์เน็ตนะครับบอกว่าเขาได้กลิ่นนะฮะ เขาบอกเขาได้กลิ่นแรงมากนะฮะ แต่ขออย่าให้เป็นเช่นนั้นนะ เออ เป็นยังไงบ้างพี่ตกลงยังไง ติดตามข่าวทุกวันหรือเปล่าครับ
ฮะ
ติดตามข่าวทุกวันหรือเปล่าครับ
เห็นจะไอ้ผู้เกิดเหตุนี่แหละบ้านหลังนี้แหละประตูบ้าน
อ๋อ อ๋อเหรอ
เออ
พี่บ้านที่โดนเหล็กฟาดเนี่ย
ใช่ใช่
เหรอ
จ้ะ
โอ้หลังนี้นะที่ว่าโดนเหล็กฟาดเนี่ย
จ้ะ
ป๊าดโถแรงมากเลยนะ หายไปชั้นหนึ่งอ่ะ
จ้ะทักษะ
ชั้นสามหายไปชั้นหนึ่งเลย โอ้
รถจอดไว้ใช่ไหมไม่ไม่มีรถวิ่งใช่ไหม
รถจอดอยู่คันหนึ่ง
อ๋อ
โดนทับอยู่ตอนเนี้ย
เหรอ
เขาบอกว่าเขาได้กลิ่นน่ะ
เออมันมันกลิ่นกลิ่นเหม็นน่ะมันโชยโชยลมตีตีไป
เหรออ๋อพี่อยู่บ้านพี่ก็ได้กลิ่นเหรอ
ไม่เนี่ยเพิ่งได้กลิ่นมันเป็นกลิ่นมันลมตีมันหวน
เอาเหรอ
เนาะ
มันไปตามลมเป็นช่วงๆพี่อยู่ที่บ้านตอนหลังหลังที่โดน
เนี่ยเพิ่งรู้ว่า
เหล็กฟาดนี่นะ
เมื่อสักพักเนี่ยอืม
อ๋อเลยเลยเดินมาดู
ก็เลยโดนมาดูเห็นเขาว่ามันใช่ไหม ถ้าเกิดว่า
อ๋อ
ศพไร้ญาติหรือเปล่าหรือเป็นคนต่างด้าวเนาะ
เราก็ยังไม่รู้อ่ะตอนเนี้ย
ถ้าเป็นคนไทยเราก็ต้องเช็คกันเลยเนาะ
ต้องรอแค่เครนยกขึ้นไปถึงจะรู้
มันเหม็นแล้วอ่ะ
แล้วเป็นยังไงครับบ้านตอนเนี้ยล่าสุด
ก็เข้าไม่ได้ ปิดไว้อยู่
ยังปิดไว้อยู่แล้วพี่ไปพักที่ไหนตอนเนี้ย
พักในซอยโครงการเขา
เหรอ
เช่าให้
บ้านพี่อยู่กี่คนล่ะ
สิบ
หลังเนี้ยอยู่สิบคนเลย
จ้ะ
อ่าโถ
สามชั้นเนาะ
สามชั้นอ๋อแต่ว่าตอนนี้คือไม่ได้เข้าอยู่แล้ว
จ้ะ
ก็ปิดไว้แล้วก็ไปอยู่บ้านเพื่อน
บ้านเช่า
อ๋อเป็นบ้านเช่า
เขาเช่าให้
เขาเช่าให้อยู่
เบื้องต้นเบื้องต้นก็ไม่มีที่นอน
อืม อ๋อคือเจ้าของโครงการเขาเช่าให้อยู่คนนี้คนนี้เนี่ยเขาเช่าให้อยู่
เบื้องต้นก่อน
เพราะว่าเราไม่มีที่นอน แต่ว่าก็ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บอะไรเนาะ แต่ข้าวของเสียหายเยอะไหม
ก็เสียเยอะ มอเตอร์ไซค์ลูกค้าลูกซื้ออะไรอยู่
อ๋อเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ลูกค้า เสียหายเยอะเหมือนกัน ก็รออีกทีนะว่าจะยังไงเนาะต้องคุยกันอีกทีหนึ่ง
ยังไม่สรุป
ยังไม่สรุปให้แต่ว่าเขาก็ก็เบื้องต้นให้เราไปอยู่บ้านเช่าก่อน แต่ว่าแน่นอนก็คงต้องซ่อมให้แหละบ้านเราเนาะ
บ้านเช่าเราเช่าอยู่
อ๋อเราเช่าอยู่ต้องอ๋อเราเราไปเช่าเจ้าของเขาอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเราก็เป็นผู้เกิดเหตุอ่าผู้ประสบเหตุ อืม วันเนี้ยเดินมาตรงเนี้ยคือมาตามกิน <laughs> เดินมาตามกิน
ฮะ ไม่เออเออทำไมมันเหม็นๆก็เลยบอกเออถ้าได้กินขนาดนี้แล้วทำไมญาติเยอะหรือว่าเป็นคนต่างด้าวหรือว่าอะไรยังไงก็เลยเดินมาดู
อ๋อมัน อ๋อเลยเดินมาส่องดูว่าอะไรยังไงเนี่ยฮะรถก็ยังจอดอยู่นี่ฮะใต้ซากเนี่ย
รถจอดอยู่ไม่ใช่รถจอดไว้เฉยๆค่ะ
เออ ใช่แต่ว่าเมื่อคืนกู้ภัยเขาเข้ามาตรวจสอบเขาบอกว่าเขาได้กิน เมื่อคืนเนี่ยแต่ว่าตอนกลางวันไม่ได้เขาบอกกลิ่นมันหายเขาหมามาตรวจ กลิ่นมันหายทีเนี้ยเขาก็เลยรออยู่ตอนเนี้ยรอรอให้มันเย็น
น่าจะเป็นคนงานถ้าตายอะเนาะ
แต่คนงานเขาบอกว่าครบนะ
ครบนะ
ชอบใช่ครับคนทำงานเนี่ยครบครบทุกคน
หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์อะไรหรือเปล่า
เอออาจจะเป็นคนสัญจรไปมาแล้วก็ออกไม่ทันหรือเปล่า
มาแล้ว
เอาใครมา
มีหลายคนหลายนี่แหละมา
เออ เอานี่ครับทุกคนครับพี่เขาก็ประสบเหตุเหมือนกัน เปิดร้านเช่าตึกเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ลูกค้าเสียหาย หลายคัน ก็ต้องรอคุยอีกทีหนึ่ง นะ รอสรุปอีกทีหนึ่งตอนนี้มาเดินดูกลิ่นนะ พี่เขาอยู่บ้านเขาก็ได้กลิ่นเขาบอกเขาได้กลิ่นนะครับ แล้วก็เดินมาดูนะครับว่าตกลงมันยังไงอะไรยังไงกินอะไรกันแน่นะครับ นี่นะฮะ
กินขยะหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เออ
หรือกินอะไร
คนเราเนี่ยถ้าได้กลิ่นมันต้องหาจุดนะใช่ไหม ว่ากลิ่นมาจากไหนใช่ไหม
มันไม่ใช่มันเป็นช่วงๆไง
เออ ต้องหาจุดว่ากลิ่นมาจากไหนนะฮะ มันคือกลิ่นอะไรนะครับ นี่แหละ แต่เบื้องต้นตอนเนี้ย นะเขาก็กำลัง เก็บ ซากปรักหักพังอยู่เนาะ รอดูแล้วพอรู้ไหมครับว่าท่อนปูนเขาจะยกวันไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่รู้เนาะ
ทำอะไรก็ต้องคอยระวังมัน
เออ
ระวัง
นั่นแหละอ่ะรอดูครับทุกคนครับ ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนี่ฮะชาวบ้านเขาก็มาสังเกตการณ์เนาะ เออ รถพังไปสิบกว่าคันนะฮะมอไซค์พี่เขาตึกนะแกเช่าอยู่แล้วล่าสุดเขาให้เช่าเขาให้ไปอยู่ เขาเช่าบ้านให้อยู่ที่ใหม่ รอเนาะเอ้าเสียงอะไร อ๋อมีการเอาเครนยกนะท่อนเหล็กที่น้ำหนักไม่เยอะนะ ขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับไปทิ้ง ไว้ที่อื่นนะครับ เอามารอลุ้นกันครับพี่เขาทนไม่ไหวแล้วต้องออกมาดู
ไม่มันไม่ใช่กินขยะหรืออะไร
เออมันกินขยะหรือกินคนใช่ไหมเออมันทำไมเหม็นเน่าอย่างเงี้ยนะครับ
ถ้าเกิดว่าคนเราตายทำไมมันมันต้องมีญาติมาอะไร
เออ
กันไหมแต่งานศพหรืออะไรยังไงไม่รู้เหมือน
นั่นนะสิอ่ะ แต่ เออแต่ยังไม่มีคน
หรือว่าเป็นคนต่างด้าวตายใช่ไหม
เออ
หรือยังไงอะไร
ยังเงียบๆอยู่ใช่ไหม เออเอารอดูกันก็คาดคาดว่าความจริงน่าจะเปิดภายในวันสองวันเนี่ยหลังจากที่เขา
อุ้ยเหล็กหนักๆเนาะมันอยู่เหนือหัวเราเนาะ
อ่า กู้ซาก ปูนนะฮะ
เป็นไงเขาว่าไงบ้าง ไม่เห็น
ฮะ
แขก
อ๋อแฟนพี่
ก็เป็นห่วงนะก็เดินมา
เออ
ที่อยู่อาศัย
เออเอา บ้านเลขที่เท่าไหร่บ้านพี่อ่ะ
สามเจ็ดซื้อนะตองสองทับสามเจ็ด
สองสองทับสามเจ็ดที่โดน
ตองสองทับสามเจ็ด
อ๋อตองสองทับสามเจ็ดครับบ้านเลขที่พี่เขาครับโดนเหล็กฟาดจนชั้นสามถล่มไปแล้วนะเออ ตองสองทับสามเจ็ดครับไม่แน่เลขออกสามเจ็ดงวดนี้ <laughs> เพราะว่าบ้านอยู่เฉยๆโดนเหล็กไปฟาดไปฟาดเฉยเลยอ่ะเออ อ่ะสองสองทับสามเจ็ดครับ หลายคนตามเลขรถเก๋งนะแต่ว่าเอาลองตาม
รถเก๋งอะไรอ่ะ ใครคนตาย
อ่าสามหนึ่งสามเก้า
คนตายเหรอ
ไม่รถป้ายแดงที่เขาโดนทับอยู่ตรงหน้าปั๊มเออคัน
อ๋อป้ายแดง สามหนึ่งสามเก้า
เออสามหนึ่งสามเก้าแต่ว่าเอาลองมาตามบ้านเลขที่พี่เขาด้วยนะ
สามเก้า
สองสองทับสามเจ็ดนะ เออ บ้านหลังที่โดนเหล็กฟาด ชั้นสามหายไปทั้งชั้นเลยนะครับเออ
รอดหมดทุกคน
นั่นแหละแต่รอดหมดทุกคนนะ
นอน
แต่ไม่ได้เข้าอยู่
นอนอยู่ชั้นสอง
อ๋อนอนอยู่ชั้นสองข้างบนนี่เป็นที่เก็บของเหรอ
นอนอยู่ชั้นสอง
นอนอยู่ชั้นสอง
นี่ก็คนห้องแหละพอดีวันนั้นก็ไม่ได้นอน
สามเขาอยู่เขา
อ๋อคนไม่มีคนอยู่ชั้นสามแต่ปกติถ้ามีคนอยู่ก็อาจอาจจะไม่รอดนะ
เขาหยุดไม่เฉยเขาไม่นอนนอนถ้าเขาไม่หยุดก็โดนว่า
เนาะ
สี่ทุ่มถึงทุ่มสี่สี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มเขานอน พอดีวันวันที่เกิดเหตุเขาเป็นวันหยุดเขาเขาเลยไม่นอน
อ๋อ เขาเลยไม่นอน
เออเขานอนก็ ทั้งพ่อทั้งลูก
คนที่เขาอยู่นะเขาออกไปเที่ยวเขาหยุดงาน
ลูกชายลูกชายเตรียมของเตรียมของขายของ
นั่งทำงานทั้งล่าง
อ๋อเตรียมขายของ
ขายของหน้าสนามบินปิ้งไม้ละห้าบาท
โอ้ โอ้ถือว่า ฟาดเคราะห์เลยนะน่ะหลุดไปเลยอ่ะ เออคนเราเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
นี่เขาก็
ถือว่านี่อยู่นะครับ
มาถึงนี่แล้วเนี่ย แฟนเนี่ย มาจากโลตัสเนี่ยก็เห็นมัน แกเขาก็วิ่งขึ้นอ่ะ
ครับ
ขี่รถวิ่งขึ้นเนี่ย หนีตายเนี่ยแฟน
ครับผม เอาละครับทุกคนครับ
พาหลานไป
นี่คือ บ้านหลังที่ทาวน์เฮาส์ที่โดนหายไปชั้นหนึ่งนะครับเล่าเหตุเกิดวันเกิดเหตุให้ฟัง นะพักอยู่กันที่บ้านนะแต่ว่า คนที่พักอยู่ชั้น สามนี่นะครับ ก็ไม่อยู่บ้านวันนั้นนะครับก็เลยพลาดไปรอดไปนะครับ แต่พี่เขาอยู่ชั้นสองนะครับ ก็ไม่เป็นอันตราย นะครับแล้วพื้นชั้นสามเนี่ยมัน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 ถึงไปชั้นสองไหม
ทะลุหน่อยหนึ่ง
ทะลุหน่อยนึงใช่ไหม ทะลุเลย
ลูกชายนะกอดหลานไว้บอก ยอมรับชะตากรรมแล้ว
อ๋อ เออกลัวนะคงจะแบบอันนี้ก็เจอเหมือนกันนะขวัญก็เจอเหมือนกันเนาะ คนเราวินาทีสุดท้ายแบบเอออยู่ๆไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
กอดหลานไว้แล้วยอมรับชะตากรรม
โอ้
แล้วเสานี่มันหาย
อ่ะนี่คือล่าสุดครับของวันนี้นะครับพี่เขาเล่าให้ฟังครับบ้านที่โดนหลังนู้นนะ ที่โดนเหล็กฟาดนะ เล่า วันเกิดเหตุให้เราฟังครับเอาใครลองตามดูครับสองสองทับสามเจ็ดครับ
แม่ไปรีบวิ่งก่อน